สะพานนวรัตน์ก็ยังคงอยู่ในระดับปกติ ขณะที่วันนี้นะครับบรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่ก็ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสแล้วครับ ระดับน้ำปิงที่จุด P1 สะพานนวรัตน์ในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ยังอยู่ในระดับปกติ ถึงแม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาจะมีฝนตกโปรยปลายลงมาตลอดทั้งคืนก็ตามนะครับ โดยระดับน้ำเมื่อเวลา 15 นาฬิกาอยู่ที่2เมตร75เซนติเมตรซึ่งจุดวิกฤตอยู่ที่3เมตร70เซนติเมตรในส่วนจุด P67 บ้านแม่แตอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นต้นน้ำระดับน้ำอยู่ที่2เมตร15เซนติเมตรสถานการณ์ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าจุดวิกฤตอยู่ที่3เมตรแต่หากระดับน้ำที่ P67 สูงถึง2เมตร80เซนติเมตรมวลน้ำที่จะไหลมายังจุด P1 ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ
ขณะที่บรรยากาศในตัวเมืองเชียงใหม่วันนี้ค่ะ ท้องฟ้าเริ่มแจ่มใสนะคะ ไม่มีฝน ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือค่ะ ที่ระบุว่าสถานการณ์ฝนตกหนักมากในพื้นที่ภาคเหนือเริ่มคลี่คลาย แต่ยังมีฝนตกหนักมากในบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา และน่านค่ะ
ยังไงพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่ทั่วทั้ง